สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนอีกแล้วนะคะ วันนี้แจนมาแบบหน้าสดผิวหน้านี่คือเปื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะวันนี้แจนมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ซึ่งแจนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ นิดหน่อยก็คือแบบผดขึ้นแล้วนะคะ อากาศร้อนอะผดขึ้น
ใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวแล้วก็แพ้ผดขึ้นสิวอุดตันขึ้นนะคะ แล้วก็อากาศร้อน แล้วเราก็ต้องใส่แมสอะทุกคนมันก็ยิ่งก่อให้เกิดสิวแล้วก็ผิวเกิดการอุดตันนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ก่อให้เกิดสิวแล้วก็ผิวอุดตันนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่แจนอยากจะแนะนำให้รู้จักนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ แป้งของ BK นะคะทุกคน มีทั้งแบบแป้งฝุ่นแล้วก็แบบแป้งพับนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเกิดมาเพื่อสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอย่างเรามากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาทีละตัวแบบให้รู้ถึงไส้ถึงพุงเลยนะคะ ว่าเขาอะ เป็นยังไงและช่วยอะไรมีคุณสมบัติยังไงนะคะ เพราะเราจะไม่ยอมให้สิวผดผื่นขึ้นที่หน้าของเราอีกแล้วค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเรามาทำความรู้จักกันอย่างละเอียดเลยนะคะ ตัวแรกเรามาเริ่มกันที่ตัวแป้งฝุ่นนะคะ แพคเกจจิ้งของเขาก็คือสีแดงตัดกับสีทองนะคะ สายมูต้องเข้าแล้วแหละทุกคน สีนี้เป็นสีที่แบบเฮงเฮงเฮงแล้วเราใช้ก็ต้องเฮงแน่นอนนะคะ มาเรามารู้จักชื่อเต็มๆของน้องเขากันดีกว่านะคะ นั่นก็คือ Bk Acne Loose Powder 3D Diamond นะคะ ตัวตลับของน้องเขาก็จะมาเป็นแบบสีแดง สดใสแบบเฮงเฮงเฮงอ่ะทุกคนสีแดงนี้เจ้าน้องแป้งฝุ่นแดง BK นะคะ ก็จะเป็นแป้งที่สวยครบจบในตลับเดียวนะคะ แป้งฝุ่นของน้องเขานะคะ เอาไว้เซ็ตผิวทำให้รู้สึกบางเบาเนียนนุ่ม คุมมันเข้ากับทุกสีผิว และที่สำคัญนะคะทุกคนไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิวค่ะทุกคน อันนี้คือแบบสำคัญมากเลยนะคะ คือเราจะเป็นสิวไม่ได้นะคะ เรามาทำความรู้จักโดยรวมกับน้องแป้งฝุ่น BK แดงไปแล้วนะคะ และที่สำคัญเราต้องมารู้ค่ะทุกคนว่าเขาอ่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างที่แบบเราสามารถใช้กับหน้าเราได้นะคะ
Natural Rice Powder ผงแป้งข้าวจากธรรมชาติ ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า Diamond Power เพชรเลอค่า ช่วยให้ผิวผุดผ่องเปล่งปลั่งสุขภาพดี Tea Tree Oil น้ำมันธรรมชาติทำหน้าที่แอนตี้แบคทีเรีย ซึ่งเป็นปัญหาของการเกิดสิว Madecassoside สารสกัดใบบัวบก ช่วยลดการอักเสบของสิว Tocopheryl Acetate วิตามินอี ช่วยมอบความชุ่มชื้น นวัตกรรมชั้นเลิศจากญี่ปุ่น ด้วยเทคนิค Soft Focus Effect ช่วยกระจายแสงให้ผิวดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ โคน Elastomer Power ซิลิโคนชนิดพิเศษจากอเมริกา ช่วยให้เนื้อแป้งเกลี่ยง่าย L-Lysine and Boron Nitride สารสำคัญในแป้งช่วยให้เนื้อแป้งติดทนยิ่งขึ้น ไนลอน 12 ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินไม่ให้หน้ามันและหมองคล้ำ
มาค่ะทุกคนผิวหน้าแจนี่คือแบบสดมากมากคือพร้อมแล้วนะคะ ที่จะ ทดลองน้องเขานะคะว่า
จะดีเหมือนคำเคลมหรือเปล่านะคะแจนจะรีวิวแบบคนที่สงสัยเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเราลงแป้งเดี่ยวๆอย่างเดียวกับผิวหน้าในวันที่แบบขี้เกียจขี้เกียจอะและกับผลลัพธ์ระหว่างที่เราลงรองพื้นแล้วก็ใช้แป้งอันเนี้ยเซตผิวนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองลงในด้านที่ไม่ลงรองพื้นก่อนนะคะ ลงแป้งด้านที่เราไม่ทารองพื้นนะคะ ก็จะรู้สึกถึงความบางเบาสบาย แล้วตอนลงก็รู้สึกว่ามันเนียนนุ่มมากทุกคนเห็นไหม มันดูสว่างขึ้นมาเลยนะคะ เกือบเท่ากับด้านที่เราลงรองพื้นแล้วว่าทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาลงอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้แจนลงแป้งฝุ่นทั้งหน้าแล้วนะคะ ด้านนี้ก็คือรู้สึกบางเบาแล้วผิวก็คือเนียนสว่างขึ้นนะคะ ส่วนด้านที่ลงรองพื้นแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นในการเซตนะคะ แจนรู้สึกว่า ผิวมันเนียนขึ้นไปอีกเหมือนเบลอรูขุมขนนะทุกคนรู้สึกว่าหน้าเนียนละมุนมากค่ะ มาค่ะทุกคนมาถึงตัวที่แจนรอคอยและตื่นเต้นมากๆนะคะ คือแจนเป็นคนที่ใช้แป้งพับไม่ค่อยได้ เนื่องจากเกิดสิวผดแล้วก็สิวอุดตันนะคะ และตัวนี้เหมือนสวรรค์ส่งมาโปรดเลยทุกคน มันจะทำให้แจนสามารถใช้แป้งพับได้อย่างไร้กังวลแล้วนะคะ มาพบกับน้องเขากันเลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งพับแดง BK ค่ะ หรือเต็มๆของน้องเขาก็คือ Bk Acne Shimmer Matte 3D Diamond Powder นะคะ แป้งพับแดง BK นี้นะคะ ก็จะช่วยปกปิดคุมมันสวยจบในตลับเดียวนะคะ
ตัวน้องเขานะคะก็จะทำให้ปกปิดสบายผิวบางเบาเนียนนุ่มคุมมันเข้าได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่อุดตันและไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิวทุกคน ตัวเนื้อของเขานะคะ ก็เป็นเนื้อแมทเบอร์รูขุมขนแล้วก็ยังติดทนอีกด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติคร่าวๆของน้องเขานะคะ แต่ก่อนที่แจนจะใช้เนี่ย แจนจะขอเจาะลึกเข้าไปที่คุณสมบัติเด่นๆของน้องเขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Natural Rice Powder ผงแป้งข้าวจากธรรมชาติช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า Diamond Powder เพชรเลอค่าช่วยให้ผิวดูผุดผ่องเปล่งปลั่งสุขภาพดี Tea Tree Oil น้ำมันธรรมชาติทำหน้าที่แอนตี้แบคทีเรีย ซึ่งเป็นปัญหาของการเกิดสิว Madecassoside สารสกัดใบบัวบกช่วยลดการอักเสบของสิว Excellent Fix Powder สารสำคัญเป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่นช่วยกระจายแสงคุมมันยาวนาน เนื้อแป้งไม่เปลี่ยนสีหมองคล้ำระหว่างวัน Anti Inflammatory Complex สูตรเฉพาะของ BK ช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคือง Non Comedogenic Silicone เป็นซิลิโคนชนิดที่ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิว
ตัวเนื้อแป้งทั้งหมดของเขาก็มี3สีนะคะ และที่สำคัญมีถาดเก็บพับมาให้ด้วยค่ะ มีกระจกมาให้ด้วยทุกคน ตัวเนื้อพับของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ มีคุณสมบัติมาด้วยนะคะทุกคน เป็นพับที่พัฒนาขึ้นเพื่อ
คนที่รักและใส่ใจคุณภาพของใบหน้า ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิว
เนี่ยทุกคนคือผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาใช้กับหน้า สิ่งสำคัญก็คือจะไม่ทำให้หน้าเราแพ้แล้วก็เกิดสิวนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วก็เครียดตายเลยเนาะทุกคน ถ้าตัวไหนใช้แล้วทำให้เกิดสิวเนี่ย มันน่าโดนจริงๆ มาค่ะทุกคนเรามาดูเฉดของแป้งเขากันนะคะว่า3เบอร์เนี่ยจะเป็นโทนสีประมาณไหนนะคะ เนื้อสัมผัสตอนถูนี่คือนิ่มเนียนละมุนมากค่ะ แต่ละเฉดสีของเขาก็จะมีความเหลืองนะคะ ซึ่งเหมาะกับสาวเอเชียอย่างเรานะคะ ที่มีผิวเหลือง แจนจะขอเลือกใช้เบอร์ 02 นะคะ วิธีใช้นะคะก็ให้เรากดกดไปนะคะทุกคน โอ้โห หายไปแล้วว่าทุกคน ทุกคนดูผิวแจนดิ
ทุกคนคะ หน้าคือแบบเนียนมากๆนะคะ ดูดิ เนียนเทียบเท่ากับลงรองพื้นเลยทุกคน เผลอๆอาจจะเนียนกว่าด้วยซ้ำ
พับก็คือนิ่มมากลงง่ายมากไม่รู้สึกบาดผิวหรือระคายเคืองเลยนะคะ แจนแนะนำว่าตอนลงอ่ะให้ทุกคนกดกดกดเอานะคะ เพื่อความติดทนนะคะ แล้วก็ตอนลงมันจะได้ไม่เป็นปืดปืดปืดนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาสรุปผลหลังใช้ทั้งตัวแป้งฝุ่นแดง BK และแป้งพับแดง BK กันนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆรีวิวจากใจเลยนะคะ ก็คือ ตัวแป้งพับฝุ่นแดง BK เนี่ย ตอนเนี้ยตั้งแต่แจนแต่ง finish look ไปบ่าย2ตอนนี้บ่าย3:40แล้วนะคะ แจนยังรู้สึกว่าผิวหน้ายังดูสว่างยังดูขาวมีออร่าอยู่เลยทุกคนไม่รู้สึกว่าแป้งมัน drop ลงไปเลยนะคะ ในวันที่แจนขี้เกียจแต่งหน้าแต่อยากแบบโกงผิวอะทุกคนให้ดูหน้าแบบกระจ่างใสแล้วรู้สึกบางเบานะคะ แจนก็จะใช้แป้งพับตัวนี้เลยค่ะ และในวันที่เราอยากพักหน้านะคะทุกคน แต่ยังอยากให้รู้สึกหน้าสว่างมีออร่านะคะ แป้งฝุ่นตัวนี้เลยค่ะทุกคนบางเบาผิวและที่สำคัญ สิวไม่ขึ้นเลยทุกคน ปัญหานี้ก็คือโยนทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ในเมื่อมันดีขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่ ราคาเพียงแค่ 489 บาทเองค่ะทุกคน สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Watsons Konvy และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยนะคะทุกคน เราจะได้มันหน้าเนียนกริบแบบนี้กันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้และใครชอบแป้ง BK นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแจจะมาทำอะไรทุกคนดูอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้แจและแป้ง BK ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย